ตัดได้เกิ่งตางแล้วเจ้า มี 3 ไฮ่ละ มี 6 ไฮ่ มาแล้ว มาแล้ว เหนื่อยแล้ว <laughs> ดูดอกหญ้า ถ้าบ่ตัดดอกหญ้าจะเต็มนาเฮาเลย ตี้เหลืองๆ นี่คือดอกหญ้า